One you, one me, no one else could ever be just like you. You see, everyone is someone no one else can be. If you could see what everybody else sees in you, then you would be happy you were made just the way you're meant to be. And when you think, what difference do I make? Would anybody's heart break? I wonder, do I matter? Remember, there's just one you, completely, uniquely you, original through and through. There's no one else like you. Nobody could take your place. Nobody can fill your space. Nobody else has your face. There's just one you. One me, one you. No matter where you go or what you do, you'll find it's true. Search the whole world over, there's only just one you. And you and me and everybody everywhere agree we're all unique, we're extraordinary, as special as can be. So if you think, what difference do I make? Would anybody's heart break? I wonder, do I matter? Remember, there's just one you, completely, uniquely you, original through and through. There's no one else like you. Nobody could take your place. Nobody can fill your space. Nobody else has your face. There's just one you. Remember, There's just one you, completely uniquely you.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณต้องการดื่มน้ำเย็น คุณคงจะต้องมีน้ำแข็งหรือไม่ก็ต้องมีตู้เย็น แต่วันนี้วิทยาศาสตร์จะทำให้คุณได้ดื่มน้ำเย็นโดยไม่ต้องมีน้ำแข็งหรือตู้เย็นอีกต่อไป
สมัยนี้เป็นไงครับคุณตาเก่งจริงๆแม่
ลดความร้อนไม่ป้อนความเย็น วันนี้ห้ามพลาดครับ
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขันประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
แรกคู่ที่ 2 ระหว่างธิดานุเคราะห์จากสงขลาจะพบกับดาราสมุทรจากชลบุรี กับโจทย์สุดท้าทาย ลดความร้อนไม่ป้อนความเย็น โดยน้อง
ตั้งใหญ่
แบบพวกสัญลักษณ์
ต้องถอด
คือหนึ่ง
ออกมาเป็น
ศูนย์ตั้งใหญ่หนึ่ง
พวกแบบมันมีข้างบนข้างล่าง
เคมี
พวกเลขมวล
เคมีมีกี่ตัว
เลขอะตอมอะไรเงี้ย
เคมี
มีธาตุด้วยเหรอ
ธาตุอ่ะ
118
18อ่ะ118อ่ะ118มันก็มีแค่สามตัว
118อะไรกัน
อ่ะเอาที่เป็นไปได้ เอาทุกอย่างที่เป็นไปได้ก่อน
12
12
6 6 6 1 6 1 2 1
โมโน
โมโนโมโนอะไรวะ
โมโนคือ
0 2 0 3
0 2 0ลองได้ไหมพี่
ลองได้หมดทุกอย่างเลยลูกเอ้ย30นะ
20
ได้ฮาเลยอ่ะ
โอ้โห อยู่ๆนี่บทจะได้ก็ได้ครับ ไปยังไงมายังไงกันครับเนี่ย3020 ดีใจด้วยนะครับน้องๆ อย่ารอช้าครับ เปิดเอาสิ่งของตั้งต้น แล้วรีบลงมือประดิษฐ์กันได้เลยครับ และนี่ครับสิ่งของในตู้เซฟของเราในวันนี้ก็คือน้ำดื่ม ที่น้องๆจะต้องทำการลดความ
ดินเผาเนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาเอาดินมา และเมื่อนำไปเผามันก็เกิดรูพรุนขึ้น รูพรุนเหล่านี้มีที่ว่างพอจะให้น้ำแทรกซึมได้ และเมื่อน้ำที่แทรกอยู่เนี่ยระเหยขึ้นไป มันก็จะดูดความร้อนเข้าไปด้วยในการระเหย จึงทำให้ช่วยรักษาความเย็นในโอ่งเนี่ยได้ดีขึ้น บางชนิดนะคะมันมีสมบัติพิเศษ
ครับ
ในการที่ว่าพอมันละลายแล้วมันจะดูดความร้อน
แนวคิด
โรงเรียนธิดานุเคราะห์เนี่ยนะครับก็ผมยังติดใจอยู่3สารที่เลือกมาเนี่ยนะครับผมยังคิดว่า สารตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่เรารู้ว่ามันดูดพลังงานได้ดีที่สุดเราก็เลือกใช้สารตัวเดียวไปเลยนะตัวที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็จะทำให้เป็นการลดขั้นตอนด้วยนะลดขั้นตอนไม่ต้องไปผสมอะไรให้ยุ่งวุ่นวายเลยนะครับเทสารนั้นไปก็จบแล้ว
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับทั้งแบรนด์ซุปไก่สกัด
There's no one else like you. Nobody could take your place. Nobody can fill your space. Nobody else has your face. There's just one you. Nobody could take your place. Nobody can fill your space. Nobody else has your face. There's just one.
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวญาณกวี ศิริพงศ์วุฒิกร พี่พราวนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการ SME ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์หรือว่า IYPT International Youth Physics Tournament ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเป็น มีหลาย ๆ ประเทศด้วยกันค่ะที่เข้าร่วมทั่วโลกเลย โดยที่ว่า ปีนี้ค่ะจะจัดที่ไต้หวัน แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยจะได้รับหัวข้อประมาณ 17 หัวข้อ โดยที่ว่าจะมีแบ่งไปให้นักเรียนนะคะที่เป็นสมาชิกช่วยๆกันทำโครงงาน ซึ่งของพี่เนี่ยก็จะได้รับมาประมาณ 3 หัวข้อค่ะที่จะต้องไปนำเสนอ คือเราได้รับหัวข้อมาแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาดูว่า เราจะตีความแล้วก็ออกแบบการทดลองอย่างไร พอเราได้แบบที่จะทดลองแล้วนะคะ เราก็ต้องเหมือนกับไปเซตแลบอะค่ะ แล้วก็เก็บข้อมูลไป พร้อมกันนั้นเราก็ต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ตีความจากข้อมูล หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์เพื่อที่จะมาสังเคราะห์เป็นความรู้ใหม่ๆ หรือว่าสรุปผลจากการทดลองที่ได้ แล้วก็เตรียมตัวนำเสนอค่ะ โดยพี่นะคะก็ได้รับความช่วยเหลือจาก อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ก็ พี่เองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเช่นกันค่ะ แต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือ ความรู้สึกของความรับผิดชอบค่ะ เนื่องจากว่าภารกิจที่เราทำเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าเพื่อที่เราจะได้เหรียญเพียงคนเดียว แต่เพื่อนๆอีก 4 คนที่ อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกันเพื่อ ชื่อเสียงของประเทศชาติเช่นกันค่ะ ก็สำหรับตัวพี่นะคะ ก็พี่ก็ไม่ใช่คนที่ ขยันเรียน นอกห้องมากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าพี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนในห้องมากค่ะ ก็พี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจฟังสิ่งที่คุณครูสอน มีสมาธิในการเรียน แล้วพอน้องออกมาจากห้องเรียนนะคะ พี่ก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ใช้เวลาวิ่งเล่นออกกำลังกายบ้าง ถ้าน้องจะทำกิจกรรมอย่างเช่น วาดรูป ศิลปะ สำหรับตัวพี่เนี่ยค่ะ พี่ก็เล่นดนตรีก็คือเป็นเปียโนไวโอลิน แล้วก็ แกะสลักค่ะ พี่คิดว่าการที่น้องๆเนี่ยทำทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนรวมถึงการออกกำลังกาย มันจะช่วยทำให้น้องเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่น้องจะพร้อมต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายในชีวิตให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Nobody could take your place.
Nobody can fill your space. Nobody else has your face. There's just one you. Remember, there's just one you. Completely, uniquely you.